ปิดฉากแล้วกับ Motor Expo สองพันยี่สิบสาม ยอดขายมอเตอร์ไซค์ทั้งสิ้นในงานนี้รวม เจ็ดพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม คัน สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนอยู่กับผมพล MotoRival อีกเช่นเคย งาน Thailand International Motor Expo สองพันยี่สิบสาม ที่เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน จนจบสิ้นคือเมื่อวานนี้ครับ สิบเอ็ด ธันวาคม รวมทั้งสิ้น สิบสาม วันมียอดขายไปทั้งหมดครับสำหรับมอเตอร์ไซค์เนี่ย เจ็ดพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม คัน โดยผู้ที่นำโด่งเลยยอดขายอันดับหนึ่งนั่นก็คือทางค่ายส้อมเสียง ยามาฮ่าที่เขากวาดยอดไปสูงถึง หนึ่งพันสองร้อยสี่ คัน ตามมาด้วยอันดับที่สอง Lambretta เก้าร้อยเก้า คัน ส่วนแบรนด์อื่นๆที่เหลือเดี๋ยวผมจะขอไล่ลำดับกันตามนี้เลยครับ Alpha Volantis หนึ่งร้อยหกสิบแปด คัน บี เอ็ม ดับเบิลยู Motorrad หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คัน Sinico หนึ่งร้อยห้าสิบห้า คัน Cyclone หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า คัน อี เอ็ม ห้าร้อยสิบเก้า คัน Felo หกร้อยสิบสาม คัน Hanway สิบห้า คัน Harley Davidson สองร้อยยี่สิบเจ็ด คัน Honda สี่ร้อยห้าสิบสอง คัน Hyosan แปด คัน iMotor สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คัน Kawasaki แปดสิบสี่ คัน Laiwa สามร้อยห้าสิบสอง คัน Rapid สองร้อยสามสิบแปด คัน Royal Alloy แปดสิบเก้า คัน Royal Enfield หกร้อยสิบ คัน Scomadi หนึ่งร้อยหนึ่ง คัน Solar หนึ่งร้อยสี่สิบหก คัน Suzuki หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด คัน Triumph สามร้อยสิบเจ็ด คัน Seho สามร้อยแปดสิบแปด คัน เอาเป็นว่าเพื่อนๆครับได้ไปเดินในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสาม ครั้งนี้กันมาหรือเปล่า หรือใครไปงานนี้แล้วจองรถบ้างก็สามารถคอมเมนต์บอกให้พวกเราได้รับรู้กันได้เลยว่าคุณจองรถรุ่นอะไร สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณที่รับชมแล้วก็ฝากติดตามที่ Channel MotoRival เราทุกช่องทางออนไลน์กันให้ด้วยครับ วันนี้ผมพลขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ